สวัสดีค่ะ หมวกทีมสกรีนหมวกนะคะ วันนี้นะคะ หมวกพิมพ์ลายของเราค่ะ จัดส่งอ้อยังไม่ได้จัดส่ง <laughs> กำลังจะจัดส่งนะคะกำลังจะรีบแพ็คแล้วก็เตรียมจัดส่งนะคะ เป็นหมวกที่มาจากโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ ให้กล้องโฟกัสหน่อย อันนี้ค่ะ งานหมวกนะคะก็จะเป็นสองสีค่ะ สีแรกนะคะจะเป็นปีกหมวกนะคะ เป็นสีแดง ด้านหลังตาข่ายนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีที่ปรับระดับศีรษะนะคะ เป็นสีแดง หมวกด้านหน้านะคะ จะเป็นสีขาวทั้งทั้งสองแบบเลย ก็คือสีแดงกับสีดำนะคะ หมวกด้านหน้าเป็นสีขาวเหมือนกันสำหรับใครที่มีโลโก้ทีมอยู่แล้วเหมือนกับของทีมงาน Pirate นะคะ Pirate Terrace นะคะ อยู่ที่ชุมพรอ่าอยู่ที่ชุมพรนะคะสำหรับใครที่มีโลโก้สวยๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ โดยที่สามารถเลือกหมวกได้นะคะว่าต้องการหมวกสีอะไรค่ะ อยู่ที่ความชอบเลยก็สามารถเช็คเช็คสต็อกของนะคะว่าตอนนี้มีหมวกสีที่ต้องการหรือเปล่านะคะ อย่างจริงๆลูกค้าอยากได้หมวกสีแดงแต่ว่าหมวกสีแดงหมด <laughs> ของยังไม่เข้านะคะ ก็เลยขอลูกค้าเป็นแดงดำขาวได้ไหมลูกค้าก็โอเคนะคะ เราก็เลยได้รีบผลิตเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจัดส่งให้เลย ทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะอ้ออันนี้นะคะ หมวกสีดำหมวกสีดำด้านหลังนะคะ ตาข่ายเป็นสีดำนะคะสำหรับใครที่ชอบความเข้มๆเท่ๆนะคะ ก็หมวกสีแดงดำก็จะฮอตมากมาแรงมากนะคะ ก็อยู่ที่ความชอบด้วยค่ะ อย่างบางคนก็ชอบหมวกสีน้ำเงินก็มีค่ะ แต่อย่างโลโก้ของ Pirate เขานะคะ เป็นเป็นเล่นสีดำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นรูปเหมือนโจรสลัดเท่ๆอยู่แล้ว สีแดงสีดำหมวกสวยมากอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับงานหมวกที่สั่งเข้ามา แล้วก็ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยเลยโอนไวมากนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะคะ ก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ